ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกจ้างประจำแต่รับเงินเป็นรายวัน จะสามารถกู้ได้ไหมเขาเป็นพนักงานประจำนะแต่เขาได้เงินรายวันแบบนี้ครับสามารถหรือเปล่าครับเคสแบบนี้
แต่ลูกค้าที่รับรายได้รายวันแบบนี้ค่ะ จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มลูกค้าที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ความเสี่ยงสูงในที่นี้หมายความว่า
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหยุดงานหรือทำงานไม่ได้ เขาจะไม่ได้รับเงินเดือน มันจะต่างกันกับพนักงานเงินเดือน
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะครับผู้ประกอบการรวมไปถึงกลุ่มพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนข้าราชการและวิสาหกิจนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราฟังมาทั้งหมดนะครับก็คือการพิจารณาของธนาคารเนี่ยจะค่อนข้าง vary มากๆเป็นไปตามแบบเคส by case มากๆครับมันไม่ได้มีเกณฑ์หนึ่ง สอง สาม สี่เป๊ะๆขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไข condition ของเราเป็นยังไง
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับวันนี้นะฮะเราจะชวนทุกคนมาเข้าแบงค์นะครับมาตอบปัญหาเกี่ยวกับสินเชื่อธุรกรรมด้านการเงินนะครับใครมีปัญหาอะไรมาเจอกับกูรูทั้งสองท่านนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวิน Guru Living ครับ
สวัสดีค่ะ เมย์แบงก์กันเองค่ะ
นะฮะใครมีปัญหาเรื่องสินเชื่อธุรกรรมการเงินนะฮะที่เกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับเดี๋ยวมาคุยกันในวันนี้เลยและอย่าลืมครับก่อนไปดูคอนเทนต์ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งเมนต์ครับเป็นกำลังใจให้เราสามคนด้วยครับและมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยครับ
อ่ะ
เย้
คำถามสุดท้ายนะครับสำหรับกลุ่มพนักงานเงินเดือนนะครับหรือคนมีรายได้ประจำที่อยากกู้บ้านครับคำถามก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกจ้างประจำแต่รับเงินเป็นรายวันหลายๆอาชีพก็เป็นนะอย่างพวกโฟร์แมนหรือว่าคนบางอาชีพอย่างเงี้ยครับเขาได้รับค่าจ้างเป็นรายวันจริงๆคำถามคือจะสามารถกู้ได้ไหมเขาเป็นพนักงานประจำนะแต่เขาได้เงินรายวันแบบนี้ครับสามารถหรือเปล่าครับเคสแบบนี้
เอ่อเคยมีบางเคสที่ไม่สามารถคำนวณให้ได้
อือฮึ
ถ้ายืนยันนะคะว่าเป็นพนักงานประจำจริงๆ ก็อาจจะต้องมีเอกสารยืนยันจากบริษัท เช่นหนังสือรับรองเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังสือจ่ายเงินของบริษัทใช่ไหมครับว่าอ่าวันนี้จ่ายวันนี้เท่านี้บาทคือรวมมามีเท่าไหร่ก็รวมเอกสารมาแล้วก็ไปยื่นแบงก์ถึงจะมีโอกาสใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งคือต้องมีหนังสือยืนยันเป็นอาจจะเป็นสัญญาจ้างหรือว่าเป็นหนังสือรับรองที่แบบว่าเอ้ยคนนี้เป็นพนักงานประจำนะแต่มีเรทการคำนวณรายได้แบบเนี้ยแต่ลูกค้าที่รับรายได้เป็นแบบรายวันแบบเนี้ยค่ะ
อืม
มันจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มลูกค้าที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ความเสี่ยงสูงในที่นี้หมายความว่า
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหยุดงานหรือทำงานไม่ได้ เขาจะไม่ได้รับเงินเดือน มันจะต่างกันกับพนักงานเงินเดือนที่เราสามารถหยุดงานหรือลางานได้ เราได้รับเงินนะคะ ถ้าเป็นรายวันมันจะดูมีความมีความเสี่ยงสูง
มีความเสี่ยง
มากกว่าใช่ค่ะ
อ่าได้ครับดังนั้นก็สำหรับคนที่ได้รับเงินเป็นรายวันนะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจไปยังมีโอกาสนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดกลับมาเรื่องเดิมครับว่าหลักฐานการรับเงินของเราเอกสารสัญญาจ้างที่บริษัททำไว้กับเราครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆที่แบงก์เขาจะ approve วงเงินสินเชื่อให้กับเรานะครับ
ใช่
เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามนะฮะที่ผมรวบรวมมานะเกี่ยวกับการกู้บ้าน ดังนั้นวันนี้ผมก็ว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะครับ ผู้ประกอบการรวมไปถึงกลุ่มพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนข้าราชการและวิสาหกิจนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราฟังมาทั้งหมดนะครับ ฟังจากทางพี่เมย์พูดมาเนี่ยก็คือการพิจารณาของธนาคารเนี่ยจะค่อนข้าง vary มากๆ เป็นไปตามแบบเคส by case มากๆอะครับ มันไม่ได้มีเกณฑ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป๊ะๆขนาดนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไข condition ของเราเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นจริงๆอ่ะอันนี้เป็นคำที่ผมจะพูดกับลูกเพจผมบ่อยที่สุดเลยนะครับ อยากรู้ว่ากู้ได้เท่าไหร่ อยากรู้ว่ากู้ได้ไหม เดินไปคุยกับธนาคารนะครับ อย่าไปถามคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สินเชื่อหรือคนที่จะอนุมัติเงินให้กับเราเออแม้กระทั่งผมเองก็ตามนะฮะ ผมเนี่ยก็อาจจะทำได้ให้คำแนะนำเบื้องต้น หรือช่วยวางแผนหรือคิดคำนวณเรื่องการเงินเล็กๆน้อยๆครับ แต่สุดท้ายคนที่จะอนุมัติสินเชื่อ หรือคนที่จะตอบคำถามเรื่องสินเชื่อที่ดีที่สุดคือพนักงานสินเชื่อนะครับ แล้วก็เกณฑ์การพิจารณาของแต่ละแบงก์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แบงก์หนึ่งบอกว่าไม่ได้ แต่อีกแบงก์อาจจะได้ก็ได้นะครับเนาะ
ใช่
อืมฮึโอเค อันนี้ฮะเราก็ได้มาคุยกับทั้งสองคนผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลไปเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครมีคอมเมนต์นะฮะข้อสงสัยอะไรนะครับ ที่ยังไม่กล้าไปคุยกับแบงค์นะครับ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เมย์เนี่ยไปตอบนะ
ยินดีค่ะ
<laughs> โอเค วันนี้เราก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เท่านี้แล้วเดี๋ยววันหลังนะฮะ เราจะชวนทั้งสามคนเนี่ยมาไลฟ์นะครับตอบคำถามกันสดๆเลย ว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ กับสังคมสถาปนิกบ้านๆครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ